สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กระเจี๊ยบเขียวลงล้อยางเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนู่นนะคะ ลงไปนู้นเลยล้อยางละ3ต้นนะคะ นี่ค่ะ ล้อยางละ3ต้นค่ะ อีกไม่นานก็น่าจะโตเนาะตอนนี้ เอาลงล้อยางแล้วค่ะ นี่ค่ะ เหี่ยวก็มี เดี๋ยวก็ฟื้น <laughs> นี่นะคะ ส่วนพริกต้นนี้ที่ออกดอกคราวนั้นก็กลายเป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ พริกกะเหรี่ยงเม็ดเล็กๆเหมือนเดิมค่ะนี่ค่ะ พริกกะเหรี่ยงนะคะ นึกว่าเป็นพริกขี้หนูสวนไม่ใช่ค่ะ คือพริกกะเหรี่ยง ต้นบาเรอบาร่าแล้วค่ะ <laughs> นี่ โอ้ เม็ดเล็กๆตะมุตะมิเนี่ยค่ะ เม็ดไม่ยาว แต่ไม่ต้องปลูกพริกอย่างอื่นแล้วนะคะเพื่อนๆสบายแล้วกินพริกกะเหรี่ยงนี่แหละค่ะ เขาปลูกง่ายดูแลง่ายดูที่นี่ออกดอกอีกแล้วเต็มเลย เนี่ยเนาะ ไม่ต้องปลูกอย่างอื่น แมลงวันมาเกาะทำไม ส่วนต้นที่อยู่ในกระถางเขาย้ายลงไปในล้อยางแล้วนะคะเพื่อนๆนู่น กำลังเหี่ยวเลยเดี๋ยวเอาน้ำมาเติมให้เขาอีก สงสารน้องอยู่ในกระถางเล็ก <laughs> กระถางเล็กลูกเนี่ยค่ะ <laughs> เอาย้ายมาลงล้อยางแล้วค่ะ เม็ดเขาเยอะอยู่ต้นเนี้ย แต่ตอนนี้กำลังเหี่ยวค่ะ เดี๋ยวน้ำลดหลายๆวันเดี๋ยวก็ฟื้นค่ะไม่น่าจะตายนะ เม็ดเต็มเลย พริกกะเหรี่ยงดกดีค่ะเพื่อนๆเนี่ยมีแต่เม็ด เม็ดทั้งนั้นเลย แล้วต้นเขาก็ใหญ่เนาะแตกไปเรื่อยๆใหญ่โต <laughs> เนี่ยต้นเดียวกอเบลเลอร์เลย ต้นนะคะ กินไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ย้ายจากกระถางเล็กลงมาใส่นี้ก็ ต้นเดียวก็ต้นใหญ่นะ เดี๋ยวให้รอเขาฟื้นก็น่าจะดี พริกกะเหรี่ยงดูแลง่าย มีแต่เม็ด เม็ดทั้งนั้นเลย เพิ่งจะเสร็จจากธุระนี่ค่ะ ก็เลยพามาดู พืชผักสักหน่อย ใหญ่แล้วนะคะ ลูกนี้ ใกล้จะได้กินแล้วมั้งโอ้ยังอ่อนอยู่ แต่ลูกใหญ่ ออกลูกหน้าฝนก็จะใหญ่หน่อยนึง พริกเขาจะออกลูกสวยเนาะมีกิ่งแบบ เป็นชั้นเป็นชั้น เม็ดเล็กก็กินอร่อยค่ะเพื่อนๆไม่ต้องเม็ดใหญ่ก็ได้ ตอนแรกว่าจะไปขอป้าบัวเนี่ยไม่ได้ขอสักที เอาเม็ดเล็กนี่แหละค่ะไม่ต้องเอาเม็ดใหญ่แล้ว เม็ดเล็กนี่แหละ กินได้อยู่ พอดีที่บ้านก็ไม่ชอบกินเผ็ดก็ แค่นี้ก็กินไม่ไหวแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นสูงไวจังเลย หน้าฝนเนาะพืชผักสูง ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พามาชมพริก กะเหรี่ยงนะคะ